แสนดีทำอะไร แสนดีทำอะไร แสนดีกินผักเหรอ เด็ดกินทีละใบไม่ได้หรือไง โอ้โห แทะซะ แสนดี ไม่สำนึกเลยอ่ะ หมาหน้ามึน อะไรเนี่ย ดูดูดู ยิ้มสู้เลย ฮะ ไหน ใครกินผักแม่ อ้าว หันมานี่เลย แสนดี หันมา แสนดี แสนดี
นี่เหยียบขี้หมาเปล่า
ใครกินผักมิ อะ หนีหนี เห็นแล้วเนี่ย ว้าย